ผูกแขนนี่ยังแรง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาไปตลาดพลอยพี่น้อง ตลาดพลอยเพิ่นสิอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ มาค่ะย่างไปตลาดพลอยนำกันค่ะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะพี่น้องพาย่างไปตลาดพลอยค่ะ พูนตลาดพลอยอยู่ฝั่งพุ่นเด้อพี่น้อง ตลาดพลอยจัน อันนี้อยู่อีกคนละฝั่งเด้อพี่น้องฝั่งสะพาน เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวตลาดพลอยค่ะเนาะตลาดพลอย อยู่จันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ของจันทบุรี อยู่ถนนศรีจันทร์เด้อพี่น้อง ถนนศรีจันทร์แล้วก็ถนนในจันทร์กระจ่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพายางไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เห็นว่า ตลาดพลอยเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะค่ะ นี่ค่ะพายางไป ย่างไปเรื่อยๆ กล้องเพิ่นก็สิ พายางเนาะพี่น้องเนาะ กล้องเพิ่นก็สิสั่นจักหน่อย นี่เนาะพี่น้องผู้ใดสิมาก็จอดรถไปฟังพุ่นเนาะพี่น้องถ้าเอารถใหญ่มา อันนี้ก็ย่างข้ามสะพานมา ย่างข้ามสะพานมาเพิ่นสิอยู่ตลาดพลอยเพิ่นสิอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งพี่น้อง แต่กล้องเพิ่นก็สิสั่นจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่า อัน ใส่ไม้ถือก็เลยสั่นแน่ค่ะ ค่ะ อันนี้แม่น้ำจันทบุรีเนาะพี่น้อง แม่น้ำจันทบุรีเนาะ นี่เข้าเจ้า รถมาเดินพลอยเขาเจ้าต้องเอารถยนต์มาพี่น้อง ถ้ารถใหญ่มากก็สิได้ย่างข้ามทางคือว่าล่ะค่ะ นี่ค่ะเขาเจ้าสิเฮ็ดพลอยเม็ดใหญ่ๆไว้นี่เด้อตลาดพลอย นี่ค่ะพลอยเม็ดบักใหญ่ นี่แหละค่ะตลาดพลอยเพิ่นก็สิเฮ็ดสัญลักษณ์ตลาดพลอยไว้จังซี่ค่ะ นี่ค่ะถนน ตอกจันกระจ่างเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะตลาดพลอยเพิ่นก็สิมี คนเข้าคนออกเพิ่นก็สิตรวจจังซี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิตรวจก็สิเช็คตลาดพลอย นี่ค่ะตอนเข้ามาก็จะตรวจนะคะ อันนี้ตลาดพลอย เดินดูกันค่ะ พาเดินดูตลาดพลอยกันนะคะ ตลาดพลอยคนซื้อจะนั่งซื้อคนขายจะเดินขายนะคะคนที่เดินคือคนที่ขาย คนที่นั่งโต๊ะคือคนที่ซื้อค่ะ นี่มีทั้งขายลอตเตอรี่ขายพลอย ขายมะขามด้วยมีขายมะขามด้วย นี่ค่ะคนที่เดินคือคนขาย คนที่ซื้อคือคนที่นั่งนะคะ นี่แหละค่ะตลาดพลอย นี่คนที่นั่งคือคนที่ขายนะคะ นี่คือก้อนพลอยค่ะ ก้อนพลอยที่ยังไม่ทำ โอ้วันนี้เขากั้นเลยเนาะ นี่ค่ะพลอย
ก่อนหน้านั้นยังพอมี
มีพลอยเยอะแยะเลย
แดงไทยป่ะ
ค่ะดูก่อน สนใจอันไหนก็บอกนะคะ อันนี้ก้อนออกไปได้ไหมนี่ อันนี้ก้อนพลอยนะคะ ค่ะ อันนี้ตรงนี้ก็ขาย ค่ะคนเยอะมากค่ะ เย็นไม่มาเลยเนาะ เย็นไม่มาเลยเนาะ
ข้อมูลมันเต็มเต็มแล้วที่นี่บ่มีเน็ต
บ่เฮ็ดอะชนะมันบ่ให้เฮ็ด
ชนะไม่ได้ แล้วที่นี่นะมากับชินนางเห็นถามต่างคนนั้นหรอกนายขอบัตรประชาชน ที่อยู่
ไล่สดบ่นั่น
ทุกอย่างโอ้ยขวัญ
จ้า
เข้า
ผู้คนขาย
มันสดมาเขาจะไล่สดกันแล้วลง YouTube
ส่วนมากคนขายก็สิย่างเด้เขาบ่ได้มานั่งจังซี่เด้ คนซื้อเขาย่างเจ้าก็ต้องย่างขาย <laughs> พูดเล่นกันรู้จักกัน พลอยสวยๆพี่น้อง
สงวนลิขสิทธิ์
ค่ะขสงวนโลด เจ้าสิได้ขายตัว
แต่เพราะว่าเห็นว่าอย่างนี้นะ
นะ
มีเงินไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยถ้าซื้อหอทอง
ค่ะ
ที่บอกว่ามีเงินมาจ้างบาท
เจ้าสงวนลิขสิทธิ์เจ้าสิได้ขายโพดตัว นี่ถามมึงทุกข่อยถ่ายรูปเด้อไป
ไม่เห็นมั้งพระพิฆเนศ
เอาไม่เด้อพี่น้องว่าหันโทรมา
นี่
เนี่ย
ยังก่อนแม่
นี่นี่ ขายให้แน่นี่ขายให้
สังกระจาย
สังกระจายนี่
แน่นี่ขายให้แน่นี่ไปสดขาย
นะ
ค่ะ
ให้แน่นี่
พระพิฆเนศเป็นไฟแดง
ใครสนใจก็
เออ
ซอยๆเนี่ย
โทรหาเด้อค่ะเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้ค่ะค่ะ
เนี่ย ขายให้แน่ขายให้แน่ครับบอก
พลอยเพิ่นสวยๆเจ้ามาสงวนลิขสิทธิ์อยู่นี่ฟันแน่เจ้าสิได้ขายนั่งอยู่นี่แล้วเจ้า
สวยๆเลย <laughs>
ค่ะสวยๆ
เอ้ามาแล้ว
อันมีอยู่เจ้านี่ล่ะเพิ่นนั่งขายพี่น้องคือเที่ยวเพิ่นย่างขายอยู่ทางหุ่นเพิ่นย่างขาย
ไปยากไปยาก
แต่ว่าคนหลายคนก็เลยบ่อยากไป
ไปอยาก
เบียชินะไปก็เดินไปเดินมาบ่ได้เห็นอย่างหรอกมันมีไฟขายเขา
นี่พลอยเม็ดใหญ่ๆ
เมื่อไปให้พูดเอากันไปกันไปทางสแกนเสียเวลาไปนั่งสอบประวัติอีก
อีกต่างหาก เราแถมกันแม่ โอ้ถามมาค้านี่สัก
ท่านเข้าไป
อันนี้เขาเอิ้นพ่อหยัง
ไม่อย่างที่นางพิสิทธิ์ละ
โอ้
เออเป็นอาเกตค่ะ
อาเกียรติอาเกียรติ
อาเกตมื้อนั้นงามๆเนาะแม่เนาะที่เพิ่นเอามาลงให้หนูเบิ่งน่ะ
เกตอาเกต
พ่ออาเกตสวย คุณแม่เบิ่งพ่อคุณแม่มาปุ่น
นั่นไรสดนั่นนั่นไทยมั้งนั่นขายเต้าไอ้นั่นนั่นเต้านั่นโอ้ยนั่น
เอาไว้ข้างบนก็มีแค่นี้เหรอ จะขายสอยในคอละอ่าไม่มีตังค์
สิขายหมดละขายที่ดีเศรษฐกิจจะสิขายหมดขายให้ขายหน้าขายไปยัง
จะขายสอยขายสอย
เศรษฐกิจขายดีพี่น้อง มีผู้ใดสนใจนี่งามๆสวย
นู่นคนนู้นก็ขายนะ
ขายสอยขายสอย
ๆนี่ค่ะสวย
มีทั้งเต่ามีทั้งพระมีทั้งพลอยทุกชนิด
ไปเสียมานั่งมานั่งฮะ
ๆสนใจอันใดกะ
นางอิ่มละเบียร์
อันนั้นก็เป็นอาเกตเหมือนกัน
เบิ่งได้พี่น้องอันนี้หินอาเกต
จักโมงหนึ่งเมื่อไปแต่3
ค่ะ
โมงแล้ว
เอาแม่มาเขาไปย่างอีหลีติ
ขายเต่าตัวนี้ให้หน่อยพี่
ยามาสแกนสแกนข้ามถามหาโพดเที่ย
เต่าตัวนี้ขายให้หน่อย
ถามสอบประวัติหลายโพด
จ้ะ
บอกว่านี่ก็
มาดูให้
ไม่ให้ข่าวเรื่องไม่เสียเด็กมา
นี่ค่ะสวยๆ หนูกับพานมาว่าหันแล้วหนูกับสแกนเกือบแบตหมดคือกัน
เน็ตก็มีด้วยแล้วมันก็ได้เห็นอะไร
เออเน็ตบ่มีมันเฮ็ดยาก
ใส่เวลาโดน
เดี๋ยวมาเสียเวลาก็มัน
แม่น
เดี๋ยวครับไปก็
เข้าไปก็ไม่ได้เห็นอย่างไรก็เดินไปเดินมา
เดี๋ยวความร้อนนอกขึ้นวัด
นี่ค่ะเตา
อุณหภูมิมันขึ้นอีกก็ยากอีก
เดี๋ยวให้พาไปโรงพยาบาล
เออ เดี๋ยวความดันนอกขึ้นอีก
ความดันขึ้นพาไปโรงพยาบาลอีก
กับพระเถานั่นเนี่ย สงสัยความดันขึ้นถึงจังไหนไม่อยากเรามาบอกว่าอ้าวเนี่ยต้องดมมันนี่ดิได้กินไหมโอ้โห
เออ
พอถามมาโอ้ย
สวยค่ะ
แต่แค่จะโมโหแล้วพอถึงอยากจะเตะน้อยๆพอแล้วนี่เราก็
นี่พลอยสวยๆอันนี้นพเก้านะคะ
ซ้ายอะไรนะ จากบาท
มีทุกรูปนพเก้ากลม
ไม่ใช่รถ
มาคีก็มีเนาะมาคี
เย้
เออ นี่ไงนพเก้ามาคี
อ๋อไม่เป็นแฟนซี
มาคีนพเก้า
เป็นแฟนซีเฉย
ไอ้วินแม่งอยู่ไหนวะ
กิ่งนพเก้าสวยๆพี่น้อง
ซื้อเข้ามาเนี่ย
เลี่ยงสีไว้สวยงาม
250
ถ้าเห็นเยอะมันก็ไม่สวยเนาะ ถ้าเห็นนิดเดียว
สับแต่พอ 2 เมตรเสร็จ
อันนี้อยู่ในกระจกเฉยๆนะคะ ถ้าไม่ในกระจกจะสวยกว่านี้
เดียวอะไรมันทำ
วันนี้แม่ค้ากับฟ้าวๆแล่นๆหนูรีบไปขายผ้าหนูลืมเมื่อวาน
ใครทำได้วะเนี่ย
ลืมว่าตลาดพลอย นี่ค่ะสวยมากเลย ดูนะคะนะคะสวยๆดูได้ค่ะ สนใจอยากมาเที่ยวตลาดพลอยจันทบุรีมาได้นะคะ อยู่ถนน จันกระจ่างเนาะตรงนี้กับสีจันเนาะ
ค่ะ ซอยกระจ่าง
เออซอยกระจ่างตรงนู้นก็สีจัน
มาอยู่ ไปตอนเย็นนะ
ซอยกระจ่าง
จ้ะ
พวกนี้จะเป็นบุษราคำ
ใช่ไหม
เป็นพลอยบุตร
เขาไม่ต้องทำหรอกตัวนี้
อันนี้พลอยบุษราคำนะคะ
ไอ้เนี่ย ขายอย่างนี้เลยแหละ เดี๋ยวไปโดนกาวร้อนกันบ้านอีกแตกทุ่งทุ่ง
บุษราคำ สนใจสอบถามได้ค่ะ
นี่ขายก้อนดีกว่าเนาะ ขายก้อนซื้อก้อนขายก้อนง่าย ก็อยาก
ทุกมือนี่ขายยากมิตรพูดสิขายเนาะแม่เนาะ
อยากขายอยากขาย
เดี๋ยวหนูถ่ายแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปคุยกันคุณแม่
ก็หามกี่ตัวแดงๆเดี๋ยว
อันนี้คุณแม่ย่างน้ำกันตลอดตลอดนี่ทั้งสื่อทั้งขายน้ำกันตลอด
เออ
พาสังกระจายพี่น้อง
ไหนดูดิ
พาสังกระจายค่ะ
ต้องให้มัน
นี่สังกระจาย
แกะสวยเลยเนื้อดี
ต้องให้มันสวยกว่านี้
พลอยแท้พลอยแท้ 100%
เนื้อไม่มีผุ
มันสวยกว่านี้
อันนี้แกะพระพุทธ
คุณ ผู้ประกาศขาย
อันนี้แกะพระไอ้สังกัจจายไอ้ไม่สังกัจจายพระนอนนอนอ่ะ
ของแท้เนาะ
พระพิฆเนศนอนนอน
อันนี้สวยพี่น้อง
เพชรไหนเพชร
พี่ใน
ที่คอย
ไหน
ค่าเผาโดนไป300-400
เอาไป
พี่ไหน
แต่เนื้อโคตรดีเลยนะ
นี่ก็งาม
มันมีเหลือบไง
แม่นเยอะ
อยากได้โลหะบ่นี่เบอร์นี่โลหะโกเมนโกเมน
นี่ล่อหาล่อหา
โลหะก็มี
โกเมน
แต่มันมีเหลือบแม่มันไม่น่าเผาเลยถ้า
เอาโลหะคือดำแท้
มัน
เอา
มันเผาไม่เผาไม่นี้ก้อน
คันเบิ้งถือมันดำ
เออในกล่องมันดำ
ทายที่ละทายที่ลังสีเนี่ย
ก็ดู
โกเมนนี่มันต้อง
ผู้ใดเอิ้นข่อยอยู่ทางไหน
เบิ้งแดด
แต่ไทยเขามันแดดสิเห็นน่ะมันเห็นสีพลอยน่ะ
แม่นเยอะ
โกเมนเบิ้งแดด
โกเมน
เผาใหม่มาโถทำไมเผามา
ต้องไปส่องกันแดด
พี่น้องงามงาม
ต้องก็แดด
รู้ได้ 5-6,000เลย
งามงามพี่น้อง
ไปต้องการอิหยังก็บอก
แม่อย่างเงี้ยดูมันไปเผาเสียหมดเลยเนื้อดี
เมื่อนั้นมาตลาดพ่อสี่หลายตาสอนไปส่ง
ไปเผา
ไปหอดแล้ว
แช่น้ำกรด
เอาไปลง
แช่เคมี
พี่น้องไหมคะลอตเตอรี่บอกเจ้าหัวเราเป็นไผ <laughs> ปีนกับปีนแน่เห็นแต่ดวงตา